15 กันยายน 2565 พิธีวางศิลาฤกษ์พุทธมณฑลนครราชสีมา สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี กรรมการเถรสมาคม เจ้าคณะหนกลางวัดไตรมิตรวิทยาราม กรุงเทพมหานคร ประธานฝ่ายสงฆ์ นายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ประธานฝ่ายฆราวาส ช่วงวางศิลาฤกษ์เกิดเหตุอันเป็นมงคลพระอาทิตย์ทรงกลด ขณะประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ คณะสงฆ์อำเภอสูงเนิน ชาวอำเภอสูงเนิน นำโดยนายไพฑูรย์ มหาชื่นใจ นายอำเภอสูงเนิน พระครูถาวรกิจจารักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอสูงเนิน พระครูปัญญาวัฒนกิจ รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน พาภิกษุสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกา พุทธศาสนิกชนชาวอำเภอสูงเนิน ร่วมงานในพิธีวางศิลาฤกษ์พุทธมณฑลนครราชสีมา ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา